วันนี้หนูมาเล่นฟรีเกมแล้วหนูก็เจอโปรสามร้อยค่ะ หนูก็จะเอาโปร
สามร้อยแล้วยังไงต่อ
แล้วหนูก็เลือกตุ๊กตาได้ หนูก็เอาตัวนี้
สามร้อยได้ทันทีหนึ่งตัวตัวนี้นะคะ
ค่ะ ต้องคิดว่าได้อีกสองตัวถึงจะดี
ก็คือให้ได้รวมตัวนี้ก็คือเพิ่มอีกสอง
อ่ะฮะ
ก็จะได้ค่าเฉลี่ยที่โอเคสำหรับหนู
อ่า
ว่าแต่วันนี้พี่คนไหนคุมร้านคะ
ผมสั้น ผมสอง
งั้นเราไปตู้เล็กเลยไหมคะ
ใช่นั่นแหละ
คิดว่าลูกจะคีบเพิ่มได้สักสองตัวไหมคะ
ไม่แน่ใจอะ
คิดซะว่าวันนี้เอาก่อนตัวหนึ่งแล้วกัน
น่าจะได้แต่ว่ามัน
ภายในร้อยห้าสิบบาท
แต่แม่พูดตรง ตู้จำหน่ายอย่าลืมแล้วมาแต่เช้า
ทุกวันนี้มันเป็นตู้จำหน่ายกันหมดแล้วไง
ถูก
นี่ค่ะแมน
น้องน้องแอมไม่ได้ฝีมือตกนะคะ แต่ว่ามันเป็นตู้จำหน่าย ถ้าจะได้ถ้าจะได้ก็คือแบบสุดๆอะที่สุดของแจ้เลย
เดี๋ยวใส่ เออ
แบ่งสมบัติเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
เอาเอาเท่าไหร่ก่อนคะ
ร้อยห้าสิบ
เอาร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ตัดครึ่งเลย
ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะบอกว่าครั้งที่แล้วหนูคีบ My Hero ค่ะตัวนี้วันนี้นายมาแล้วจะเลย
อันนี้คือโทโดโรกินะคะ และข้างๆนี่คืออะไรคะ
ก่อนนั่นแหละเปลี่ยนตก
บอกให้ใส่ตะกร้าไม่เชื่อ
ทันจิโร่
อืม
เอาโซโลกิ
เอาโทโดโรกิก่อนนะคะ
อันนี้รอนาน
คิดว่ามันจะมาแล้วคะ
ลองดู
อันนี้ตู้ใหม่ของโซนตรงนี้เลยนะคะของฝั่งนี้
ค่ะ
ดูก็รู้ว่าเล็งต่ำไป
ก็ใช่ไง ประมาณเนี้ย
เออไม่ว่าจะขึ้นอีก
หนูก็ได้แล้วนะ
อ่า แหม ลำตัวมันเล็กนะคะ คือปกติหนูคีบตู้เล็กขาจะไม่ใช่อย่างนี้ไง
ใช่
อันนี้มันเลยลูดออก
ตัวไหนดีปะ
ก็ตัวเดิมนั่นแหละ
เป็นไงดีอะ
เล็งหัว
ประมาณนี้
ให้มันติดซอกคอเข้าไว้
เฮ้ย
อืม อันนี้งานป้ายด้วยนะคะ ถ้าดูสังเกตดีๆจะเห็นป้ายนะคะ ไม่มาค่ะ ไม่มาอ้าวถอยไปไกลด้วย
แลแล้วด้วย
จบแล้ว ตัวนู้นอะจบแล้ว
ตัวนี้แล้วกัน
ฮะ
ตัวนี้
อย่าลืมเผื่อตู้ข้างนอกด้วยนะคุณ
ค่ะ
ตู้ข้างนอกอะ
บอกเลยว่าหนูไม่คุ้นกับขาแบบนี้กับตู้อย่างนี้
ประมาณนี้
อันนี้คือเล็งอะไรฮะ เล็งอากาศอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่
อันนี้ถ้าลงก็ลูดลำตัวค่ะ
หัวก็ได้ อ้าว โอ้ย
อืม อืม ถอยมาห่างอีก ยามนี้ ปึ๊บ โอ้โห
หนูเกลียด
นี่งัดหัวได้เลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยงัดหัวได้เลย คีบให้เข้าหัวงัดขึ้นมาเลย อันนี้ดีแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห ความพยายามไม่เคยทำลายสักคนที่ตั้งใจนะคะ แต่ตอนนี้มันกำลังทำร้ายอยู่
เดี๋ยวเข้า ตัวเดียวก็ได้ ขอหน่อย
เออ ยังไง
โอ้ย
อ่า อืม
โอเค
ลำบากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่า ไม่มาค่ะ คือมันเป็นลงตรงลำตัวไอ้ขาล่างอ่ะ ถ้ามันติดซอกแขนหรือซอกคอมันยังได้อยู่
ลองตัวนี้ไหม
อ่าฮะเอาไป
ประมาณนี้
เฮ้ย
โอ้โห ไปบอกพี่เขาเลยบอกเหรียญสุดท้ายขาไม่งับ
อ้าวได้แล้ว
อ่าได้แล้ว โอเค
มันหายแล้วใช่ป่ะปะ
หายแล้ว
อ้าว
อันนี้เบิกต่อแล้วคะ
ทันจิโร่เบิกเบิกต่อค่ะ
ทันจิโร่นะคะ เบิกต่อนะคะ
หมดงบรอบรอบแรกค่ะ
อืม
เจอตู้ค่ะ
อันนี้เบิกเงินล่วงหน้านะคะ
ค่ะ เป็นเครดิต
เป็นเครดิตนะคะ เข้าซอกคอไหมคะ ไม่เข้า
อ้าว
หนูเอาขาไหนเป็นหลักเนี่ย
ขานี้
ขานี้คือ
มึง
ซ้ายขวาหรือบน
บน
บนเป็นหลัก แล้วบนเป็นหลักก็เหมือนเดิมค่ะ
โอ้
เป็นฟ้าค่ะ เอาขาขวาเป็นหลักให้เข้าที่คอ เอาขาขวาเป็นหลัก
ประมาณนี้นะ
ขึ้นได้อีก โอ้โห ขามันไอ้นี่ อ่ะ ยังได้อยู่ ดูขาขวาเป็นหลัก
ประมาณนี้
เออ อ่ะ ลองดู เห็นไหม อ่ะ ตอนนี้ถือว่าค่าเฉลี่ยโอเคแล้วนะคะ
เริ่มได้ได้แล้วนะคะแต่จริงๆถ้า
อ่า
อืม
อยากดีกว่านี้อีก
เออ
ค่าเฉลี่ยถือว่าสอบผ่านแล้วนะคะ
จริงๆ แม่นี่เดินหนีตั้งนานแล้วนะ
เหรอ
อืม ทำใจแล้วว่าไม่ได้หรอก
ได้แล้วแม่
แต่สุดท้ายก็ ก็ทำได้
อันจริงก็คือ
ก็ต้องเล็งขาให้ถูกข้าง
เขามีเลือดนักสู้จริงๆนะ
ลูกป้า
ลูกป๊า
ตอนนี้นะคะก็พิชิตได้เรียบร้อยอันนี้หนึ่งตัว
ค่ะหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย อันนี้ก็สองตัวก็หนึ่งร้อยก็ตกตัวละสามร้อยก็คือตัวร้อยตกกันเป็นสามร้อยได้
อืม
เออ
อยู่ค่ะสามร้อย อันนี้ดีใจมากได้แล้ว
ค่ะ
ก็
เต็มตู้เลยนะคะ โทโดโรกิ
ใช่
ใครยังไม่มีนี่มาเลย
มา
ต้องรีบ
นะคะ
ได้เลย
มานะคะ
จัดได้เลยเนาะ
ค่ะ ก็แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปที่แฟนเพจที่ดาวมาตลอดนะคะ
สวัสดีค่ะ